สวัสดีค่ะ ง่ายๆกับยาย SOPIN นะคะ วันนี้ยายจะเสนอแกงอาจจะแปลกสำหรับบางภาค ยายแกงคั่วใส่หมูสันนอกค่ะ อันนี้หมูสันนอกนะ ตอนนี้ยายกำลังเคี่ยวเครื่องแกงด้วยหัวกะทิเล็กน้อย เป็นเครื่องแกงปักษ์ใต้ค่ะ ทีนี้แกงที่ยายจะแกงวันนี้คือแกงคูนหรือแกงอ้อดิบ เป็นแกงคั่วอ้อดิบ เรามาดูกันนะคะ นี่ เดี๋ยวยายก็เคี่ยวตอนนี้เคี่ยวหมูสามชั้นเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เข้ากันเรียบร้อยแล้ว ยายก็จะเริ่มใส่น้ำลงไปเพิ่ม เพื่อให้มีน้ำนะ ใส่น้ำลงไปแล้วก็ใส่กะทิลงไปบ้างบางส่วนก่อน นี่ใส่ลงไปค่ะ เป็นกะทิขวดเรียวไทยของเราค่ะ ใส่ลงไป รสชาติแกงอันนี้เราก็จะเป็นแกงธรรมดา มีความเค็มนะ เราอาจจะตัดหวานเล็กน้อยได้นิดเดียวนะ โดยการใส่น้ำตาลทรายลงไปเล็กน้อยได้ค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเล็กน้อย ปกติแกงแบบนี้บ้านยายที่ต่างจังหวัดจะใช้ปูค่ะ เนื้อปูหรือปูที่เป็นชิ้นๆเนี่ยค่ะ หรือปูเป็นตัวเราก็สับเป็นชิ้นๆ แต่วันนี้ปูยายไม่มี ยายก็จะใส่หมูสันนอกอันนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็ใส่น้ำปนน้ำกะทิลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวยายขอชิมรสชาติดูก่อนค่ะ ความเค็มได้แล้วนะคะ เครื่องแกงนี้เข้มข้นแล้วค่ะ เข้มข้นแล้วค่ะ ยายก็จะเติมน้ำลงไปอีก เพราะคูนเราเยอะหรืออ้อดิบเราเยอะ ตอนนี้เปิดให้เดือดค่ะ เดือด เปิดให้เดือด เดี๋ยวเราจะใส่ <coughs> อ้อดิบลงไปทีหลัง ให้เดือดก่อนค่ะ รอเดือดนะคะ รอเดือด นี่ค่ะ รอเดือด เสียงไม่รู้จะได้ยินชัดหรือเปล่า เพราะว่าพอดีไมค์มันไฟไม่เข้า ยายต้องเอาไปชาร์จค่ะ ก็เลยใช้โทรศัพท์เพียวๆนี่แหละค่ะ ลองดู เริ่มเดือดแล้วนะคะ เริ่มเดือดแล้วค่ะ อันนี้ยายปลูกเองค่ะ ปลูกไม่ยากค่ะ ชอบ แดดไม่จัดนะคะ ยายปลูกใต้ต้นมะม่วง แล้วก็ดินจะร่วนซุย เราก็จะค่อนข้างจะรดน้ำบ่อยๆหน่อย ไม่งั้นมันจะแห้งนะคะ ปลูกหลายปีแล้ว ไม่ตายค่ะ เดี๋ยวมันก็จะมีหน่อเพิ่มมาเรื่อยๆค่ะ โดยเฉพาะหน้าฝนเนี่ยมันออกพรึบเลย หน้านี้เราก็หมั่นรดน้ำ นั้นเดือดเลยนะคะ เดือดแล้วเห็นใช่ไหมคะ เนี่ยเห็นนะ เดี๋ยวหัวกะทิเราใส่ทีหลัง ตอนนี้เราก็ใส่ อ้อดิบลงไปเลย ยายเทลงไปเลยค่ะ เทลงไปเลย ช่วงนี้ยายก็จะปิดฝาค่ะ เราอย่าเพิ่งไปคนนะคะ ปิดฝา เพื่อให้มันความร้อนทั่วถึง แล้วอ้อดิบมันจะยุบตัวลงค่ะ อ้อดิบจะยุบตัวลง ไฟก็จะแรงเหมือนเดิมค่ะ เรายืนเฝ้าอยู่ตรงนี้แหละค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันอาจจะไหม้ได้นะ แค่เครื่องปรุงก็แค่มีใบมะกรูดแค่นั้นเอง ใบมะกรูดช่วงนี้ไม่ค่อยอ่อน มันอ่อนก็มีอยู่ปลายๆ เราเด็ดไม่ถึง นะ ที่จริงเราต้องใช้ กรรไกรหรือที่ตัด นะ พวกเลื่อยที่มีด้ามยาวๆตัด แต่วันนี้ยายไม่ว่างก็เลยเอาแก่ๆหน่อย แก่ๆมันก็หอมดีนะ นี่ เห็นไหม เริ่มมีความร้อนขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราค่อยตบท้ายด้วยกะทิ ตั้งเปิดไปเลยค่ะ อ้อดิบนี้หรือคูนนี้ นอกจากแกงคั่วแบบนี้แล้วเราอาจจะนำไปแกงเหลืองก็ได้ค่ะ แกงเหลืองหรือเอาอาจจะไปทำต้มกะทิแบบสายบัวก็ดีค่ะ แต่ที่นิยมกันมากๆก็คือแกงเหลือง นะ แกงเหลืองปลากระพง แกงเหลืองหมูสามชั้น หรือเอามาแกงคั่วแบบนี้ค่ะ แต่นิยมใช้แกงคั่วปูค่ะ ปูม้าหรือปูทะเล แต่วันนี้ยายไม่มียายก็เลยใช้ หมูสันนอก เอ้ย หมูสันคอหมูค่ะ สันคอหมู เริ่มระอุแล้วนะคะ ลองเปิดดู เห็นไหม เริ่มแล้ว ปิด ปิด แล้วเดี๋ยวคนได้ค่ะ อันนี้เราอย่าไปล้างน้ำเยอะนะ เรา ตัดมาเราก็ล้างน้ำทั้งเปลือกก่อนแล้วค่อยมาปอก ปอกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆ แล้วจะไม่ล้างน้ำอีกนะ ถ้าล้างน้ำอีกมันอาจจะทำให้คันได้ค่ะ นะ โอ้ย เกือบไปเลย อ่ะ โอเค ขยับนิดนึง เห็นไหมคะ ว่าเดือดเราก็คน นี่ยุบแล้ว น้ำที่คูนก็จะออกเพิ่มค่ะ เพราะฉะนั้นเราอย่าใส่น้ำเยอะนะ ถ้าใส่น้ำเยอะตั้งแต่แรกเนี่ย อาจจะทำให้น้ำโจ๋งโจ้งเลย แล้วอ้อดิบนี่สุกง่ายค่ะ นี่เดี๋ยวจะได้แล้วนะเนี่ย สักเดี๋ยวก็จะได้แล้ว รสชาติที่เราปรุงครั้งแรกเราต้องปรุงให้เข้มข้นไว้ก่อนนะคะ พอใส่คูนลงไปหรืออ้อดิบลงไป มันจะทำให้เจือจางลงไปอีก เดี๋ยวยายจะชิมเพิ่มอีกทีนึงค่ะ อร่อยละ อร่อยละ เดี๋ยวเราก็ตบท้ายด้วยกะทิ ตบท้ายด้วยกะทิ แค่นี้พอ ปิดจบด้วยใบมะกรูดค่ะ คนเบาๆ แค่นี้แหละ เห็นไหม ก็จะได้แกงอ้อดิบ แกงคั่วอ้อดิบ อร่อยอร่อย มาทำทานกันนะคะ แปลกไหมคะสำหรับภาคอื่นแปลกนะ แต่ภาคของยายไม่แปลกเลย โอเค สุขภาพแข็งแรงกันทุกคน โชคดีในทุกๆเรื่องนะคะ ปิดไฟแล้วค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ ดูหน้าตา แค่นี้ค่ะ